ขอต้อนรับเข้าสู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตของ MasterChef แพรวาคือผู้ชนะในรอบกล่องปริศนาทำให้คุณได้สิทธิพิเศษเหนือคนอื่นๆ และโจทย์ในรอบบททดสอบความคิดสร้างสรรค์หรือ Invention Test นี้ เป็นโจทย์ที่ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ทุกเพศทุกวัยต่างชื่นชอบ นั่นก็คือ ไอศกรีมครับ
ไอศครีมผลไม้เราก็ทำมาแล้วไอศครีมโยเกิร์ตเปล่าเราก็ทำมาแล้วแต่แบบก็รู้สึกว่า MasterChef ไม่มีอะไรง่ายอะ
ในรอบนี้พวกคุณทุกคนจะต้องสร้างสรรค์ไอศครีมจากเมนู น้ำปลา
คือแบบ ไม่รู้จะหุบปากยังไงอะ น้ำปลา สติหลุดไปเลยอะ
ซึ่งแต่ละรสชาติก็มีความยากง่ายต่างกัน
ไอศครีมรสชาติแรกที่คุณจะต้องสร้างสรรค์ก็คือ ไอศครีมรสมะม่วงน้ำปลาหวาน เป็นรสชาติที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยครับ มีความเปรี้ยวหวานลงตัว เหมาะที่จะทำเป็นไอศครีม คนที่ได้เมนูนี้ไปถือว่าง่ายครับ
ถ้าเป็นน้ำปลาก็คงต้องเป็นมะม่วงน้ำปลาหวานแหละ
ไอศกรีมรสชาติที่ 2 ที่คุณจะต้องสร้างสรรค์ก็คือ ไอศกรีมรสกระท้อนทรงเครื่อง เมนูนี้ไม่ยากที่จะทำเป็นไอศกรีม แต่ไม่ว่าคุณจะสร้างสรรค์ออกมาอย่างไร ไอศกรีมของคุณต้องมีรสชาติของกระท้อนและน้ำยำที่โดดเด่นชัดเจน
กระท้อนทรงเครื่องดูเหมาะกับเรานะรู้สึกว่าอันนี้เรากินเป็น
ไอศครีมรสชาติสุดท้ายที่คุณจะต้องสร้างสรรค์ก็คือ รสปลากระพงทอดน้ำปลา
ดิฉันนี่อึ้งไปเลยค่ะ
ช็อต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 
ช็อตสองอันเลยค่ะ ยากจัง ช็อตจริงไม่รู้ต้องทำยังไงอะ
ไอศครีมรสชาตินี้เป็นรสชาติที่ท้าทายที่สุด คุณจะต้องเอาเมนูของคาวไปสร้างสรรค์เป็นไอศครีมในรูปแบบของหวาน
ไอติมรสปลากระพงทอดน้ำปลา ยังไงอะทำยังไงอะ
แพรวาคือผู้ชนะในรอบที่แล้ว ดังนั้นแพรวาจะได้รับสิทธิพิเศษที่จะเลือกรสชาติให้ตัวเองและเพื่อนทุกๆคนค่ะ ไอศครีมรสปลากระพงทอดน้ำปลาเนี่ยน่าจะยากที่สุด แพรวาคิดว่าจะเลือกให้ใครคะ
หนูน่าจะให้พี่เฟิร์นค่ะ เพราะเขาเก่งของหวานจากหลายๆจานใน week ที่ผ่านมาเขาทำมันได้ออกมาแบบสุดว้าว
เลือกให้เฟิร์น
ใช่
เพราะอยากให้เฟิร์นกลับบ้านเหรอคะ
ก็ถ้าเรามีศัตรูหนึ่งคนแล้วก็ต้องสู้ศึกกับเขาจนจบ
โหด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 
เชฟพี่ ขอร้องหนูจะไม่ตั้งชื่อเมนูอะไรแบบนี้แล้ว
แล้วแพรวาเลือกอะไรให้ตัวเองคะ
กระท้อนมั้งคะ เพราะหนูชอบกินแบบยำอะไรเงี้ยค่ะน่าจะแบบคุ้นเคยได้ดีมะม่วงน้ำปลาหวานหนูไม่เคยกิน
แพรวาเอาป้ายชื่อที่แพรวาเลือกมาวางไว้ที่อาหารเลยค่ะ
พี่เฟิร์นเก่งไหนๆเราก็สร้างเวรสร้างกรรมกันมาแล้วเราก็ต้องทำต่อเนื่อง ตีกับบ้านเดียวก่อนแล้วพอบ้านนี้เราชนะเราค่อยตีบ้านต่อไปเราจะมาตีสองบ้านโดนลุมนะ
Haley Konya, H group.